สวัสดีครับ ชื่อกังฟูรากแก่นนะครับ ทำอาชีพเป็นนักธุรกิจครับ แล้วก็ทำงานด้านการตลาด โดยลักษณะงานจะเจอคนเยอะมากเอ่อได้ออกไปไหนมาไหนตลอดเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน ชอบเที่ยว ชอบออกกำลัง คือเป็นสายลุยมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ ก็ทำให้หลังๆมาเนี่ยเริ่มพออายุเรามากขึ้นเนี่ยก็จะเจอปัญหาคือมองหน้าตัวเองในกระจกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ ตาเริ่มตกลงเยอะช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนหน้านี้ กังฟูเนี่ยเคยมาส่งแคนดี้ทำตาที่นี่นะครับ แล้วก็ได้เห็น process หลาย ๆ อย่าง แล้วก็แคนดี้เองก็เคยทำตาสองชั้นที่อื่นมา แล้วก็มีปัญหาเรื่องนี้ เราก็เห็นว่าเขาเออไม่ค่อยสบายใจมีความกังวลยังไงบ้างที่ผ่านมา แล้วพอมาที่นี่แคนดี้ก็ได้รับการแก้ปัญหาจากคุณหมอที่เก่งมาก ๆ หลาย ๆ ท่านนะครับ ความคาดหวังก็คือเราจะได้ย้อนวัยกลับไปวัยรุ่นที่ยังมีความเป็นโอปป้า ซึ่งสมัยนี้กำลังฮิตพอดีนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับแฟนเขาชอบสไตล์นี้เราก็คิดว่าเดี๋ยวแฟนเราจะต้องรักแล้วก็หลงเรามากขึ้นแน่นอนครับในความหล่อของเราครับ